ไร้รอยแตกร้าวหลังแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวผ่านมาแต่คอนโดนี้ผ่านการทดสอบ ไร้รอยแตกร้าว 100% นี่คือคลิปยืนยันจริง คอนโดในกรุงเทพที่รอดจากแผ่นดินไหวมีไม่มาก ห้องนี้ไร้รอยแตกร้าวนี่คือหลักฐานยืนยันชัดเจน และด้วยราคาดีสุดในตลาดจึงอยากให้รีบจองก่อนมีคนตัดหน้าคุณ ปลอดภัยเห็นชัดราคาดีเปิดห้องให้ชมจริงได้ เราคือมืออาชีพด้านอสังหามีบริการช่วยขอสินเชื่อดันให้ผ่าน ดูแลครบวงจรถึงวันโอนนัดชมวันนี้ก่อนโอกาสหลุดมือ 0810913231 Beauty Property ไร้รอยแตกร้าวหลังแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวผ่านมาแต่คอนโดนี้ผ่านการทดสอบ ไร้รอยแตกร้าว 100% นี่คือคลิปยืนยันจริง คอนโดในกรุงเทพที่รอดจากแผ่นดินไหวมีไม่มาก ห้องนี้ไร้รอยแตกร้าวนี่คือหลักฐานยืนยันชัดเจน และด้วยราคาดีสุดในตลาดจึงอยากให้รีบจองก่อนมีคนตัดหน้าคุณ ปลอดภัยเห็นชัดราคาดีเปิดห้องให้ชมจริงได้ เราคือมืออาชีพด้านอสังหามีบริการช่วยขอสินเชื่อดันให้ผ่าน ดูแลครบวงจรถึงวันโอนนัดชมวันนี้ก่อนโอกาสหลุดมือ 0810913231 Beauty Property